ในห้วงเวลาสำคัญแบบนี้นะคะ ก็อยากจะขอความร่วมมือให้กับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าร้านค้าต่างๆ ไม่ฉวยโอกาสขึ้นราคาเสื้อผ้าไว้ทุกข์ค่ะ หากฝ่าฝืนก็มีโทษตามกฎหมายด้วยนะคะ ในช่วงสถานการณ์ที่ประชาชนทั่วประเทศค่ะ ร่วมถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทำให้ความต้องการในการสวมใส่เสื้อผ้าไว้ทุกข์นี้เพิ่มสูงขึ้นนะคะ ทางรัฐบาลจึงได้ขอความร่วมมือพ่อค้าแม่ค้า ไม่ปรับขึ้นราคาเสื้อผ้าไว้ทุกข์เพื่อให้ประชาชนนั้นยังสามารถจัดหาได้ในราคาที่ยุติธรรมค่ะ หากฝ่าฝืนก็มีโทษตามพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการปีพุทธศักราช 2542 ดังนี้ค่ะ ฉวยโอกาสขึ้นราคาสูงเกินสมควร มีโทษจำคุกไม่เกิน 7 ปี หรือปรับไม่เกิน 140,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ 2 คือหากไม่ปิดป้ายแสดงราคาก็มีโทษปรับเหมือนกันนะคะ คือปรับไม่เกิน 10,000 บาทค่ะ และสำหรับประชาชนที่ต้องการจะซื้อเสื้อผ้าไว้ทุกข์ผ่านทางออนไลน์ ช่วงนี้ต้องระวังกันสักนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีมิจฉาชีพมาหลอกขายสินค้าหลายๆ คนซื้อของไปแล้วสุดท้ายไม่ได้ของนะคะ หรือมีมิจฉาชีพมาหลอกคืนเงินสินค้า อ้างว่าสินค้าที่คุณสั่งซื้อไปมีปัญหานะคะ ไม่สามารถที่จะส่งสินค้าให้ได้ ต้องการที่จะโอนเงินคืนกลับไปให้คุณซึ่งเป็นลูกค้า แต่สุดท้ายค่ะเขาเอาข้อมูลของเราไปกับหลอกให้เราเนี่ยโอนเงินค่าดำเนินการเพิ่ม พร้อมทั้งให้ข้อมูลส่วนตัวเขาไปด้วย อันนี้ก็น่าเห็นใจนะคะ แล้วก็ต้องระวังตัวให้ดีๆ เพราะว่ามิจฉาชีพหลากหลายรูปแบบจริงๆค่ะ ซึ่งทางตำรวจสอบสวนกลางนะคะ ก็อยากจะขอความร่วมมือทั้งผู้ประกอบการ แล้วก็ร้านค้าอยากให้จำหน่ายสินค้าอย่างเป็นธรรมค่ะ แล้วก็ฝากเตือนประชาชนด้วยก่อนที่จะเลือกซื้อสินค้าผ่านทางออนไลน์ อยากให้ตรวจสอบให้ดีก่อนโอนเงินทุกครั้งค่ะไม่ชัวร์ไม่โอน เรียนรู้การเป็นพลเมืองในโลกดิจิทัลที่ปลอดภัยผ่านแอปพลิเคชันอุ่นใจไซเบอร์ค่ะ